กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ขอจับตาเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะประชาชนผวาค่ะ
ครับ
รัฐบาลจะมี SMS แจ้งเตือนภัยพิบัติกี่โมงคะพี่สำราญ
โอ้มีแน่นอนนะครับมีแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเร็วขึ้นนะ
ค่ะ
เมื่อวานนายกก็ร้อนอกร้อนใจนะก็ประชุมแล้วแต่ว่านั่นแหละก็คนบอกว่าโอ้โหกรกฎาคมจะมาไอ้ CBS นะ
ค่ะ
ไอ้ Cell Broadcast Service นะครับจะมาเมื่อไหร่นะ
Cell Broadcast ค่ะ
เราจะไปคุยกับท่านนี้นะครับเป็นโอ้รัฐมนตรีหลายกระทรวงแล้วอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะอดีตปลัดกระทรวงนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าสำคัญท่านเคยเป็นผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ
ค่ะ นั่นก็คือคุณปลอดประสบสุรัสวดีนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองคนฮะคุณ
สำราญกับน้องหนิวครับ
สำราญครับ ครับ
ท่านคุณปลอดประสบเนี่ยเคยเป็นผอ.สพช.ยังไม่ชื่อย่อตอนนั้น
เป็นผู้ก่อตั้งและ
ผู้ก่อตั้ง
ผอ.คนแรกแล้วก็เป็นอยู่สัก 5-6 ปีมั้ง แม้แต่ช่วงปฏิวัตินะฮะผมโดนปฏิวัติเขายังบอกว่าคุณบอกประสบอย่าเพิ่งไปไหนเลย
อ๋อ
มาเป็นต่อ
คุณปลอดประสบยุคนั้นเนี่ย
ผมบอกว่าเป็น
SMS แจ้งเตือนฉุกเฉินมันมีหรือยังคะ
มีฮะ
มีแล้ว
มีแต่ว่าจำกัดมากนะฮะจำกัดมากคืออันที่หนึ่งเนี่ยเฉพาะในสตาฟผมก่อน 20-30 คน
อ่า
นะครับ
ทีมงานก่อน
จากนั้นก็ถึงคณะถึงครม.นะฮะ วันที่ถึงครม.เนี่ยเชิญท่านนายกทักษิณมาเปิดพอดีแล้วก็ให้ท่านเป็นคนแรก
อืม
นะคือเราส่งให้ท่านเลยจากนั้นก็ทูตทุกประเทศจากนั้นก็ลามไปถึงอธิบดีถึงผู้ว่าแล้วก็นักข่าว
ค่ะ
นะครับแล้ว
ครับ
จากวันนั้นจนวันนี้เนี่ยมันพัฒนาไปบ้างไหมคะ
ก็ใช้ ตราบ นี่คือใช้ตราบมาจนทุกวันนี้นะฮะเพราะว่าผมได้ข่าวทางเนี้ยก็จากต้นตอว่าผมเป็นดัมเบอร์หนึ่งของ SMS ทางคณะนะก็แปลว่ายังดำรงอยู่
ครับ อืม ครับ
นะครับ ทีนี้ ถามว่ามันขยายหรือไม่นะครับ
ค่ะ พัฒนาไปบ้างไหม
เอาขยายดีกว่าอย่าใช้คำว่าพัฒนานะฮะ
อ่าอ่า
ขยายไหมผมก็อยากจะเชื่อว่าขยายนะฮะเพราะว่ามันผ่านมา 20 ปีนะแต่การขยายเนี่ยน่าจะช้าและมีอุปสรรคนะฮะเพราะว่า
อืม ครับ
พอพ้นจากผมไปแล้วเนี่ยนะครับ ศูนย์เตือนภัยเนี่ยจากสำนักนายกก็ไปอยู่กับกรมอุตุนิยมวิทยา
อ๋อ
นะครับ
อ๋อครับ
ซึ่งก็ อะไรละด้อย อำนาจในการสั่งการ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็ย้ายไปที่ปภ.
พอมหาดไทยอีกอ๋อ
มาใจก็ยิ่งห่างไปอีกนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าแค่กรมอุตุอย่างเดียวเนี่ยก็มีปัญหาพอนะฮะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
ฮะ
ในทางกฎหมายนะ8 ปีก่อนผมเกิดมั้ง2480บอกว่าแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นเรื่องของกรมอุตุ
อ๋อ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าไอ้แผ่นดินไหววันนั้นกับแผ่นดินไหววันนี้มันต่างกันนะฮะ
อืม ใช่ใช่
สมัยนั้นมันวิ่งมันนั่งเรือนะฮะ มันนั่งเรือจ้างนะมันช้านะฮะ
ครับดังนั้น โทษนะคุณปลอดประสบ
เราจะแก้กฎหมาย เราจะแก้กฎหมายนะฮะอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองกรมที่รู้มากที่สุดคือกรมทรัพยากรธรณี
อ๋อเหรออ๋อ
ค่ะ
นะครับซึ่งเขามีกองของเขามีนักวิชาการของเขาและ สถานีแผ่นดินไหวในประเทศเวลาเนี้ยนะฮะ 8-90% ก็สังกัดกรมทรัพยากรธรณีแต่กรมทรัพยากรธรณีประกาศไม่ได้
อืม อืม
เพราะกฎหมายบอกให้กรมอุตุประกาศ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นกรมอุตุก็ต้องรอกรมทรัพยากรธรณีนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็อุตุก็ประกาศไม่ได้เพียงแต่เป็นเจ้าของเรื่องเพราะดันมีกฎหมายปภ.ขึ้นมาใหม่ใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋อ
ก็ต้องส่งไปที่ปภ.
ปภก็
ไม่มีนักวิชาการแม้แต่คนเดียว
อืม ปภก็รู้หลังเพื่อนอีกอืม
นะฮะ ก็ประกาศหลังกรมอุตุชั่วโมง20 นาทีอะฮะ
อ๋อใช่ใช่ทีนี้
ใช่ไหม
ถ้าตรงพอยตรงประเด็นเลยเนี่ยคุณประสบคิดว่าควรจะให้กรมไหนหรือหน่วยไหนเป็นผู้เตือนภัยเลย
คืองี้ฮะเตือนภัยเนี่ยที่ใหญ่ๆที่จะต้องทำเนี่ยนะมี5อย่างนะครับ
ครับ
ไอ้ที่ต้องปุ๊บติดปั๊บเนี่ยนะฮะก็คือแผ่นดินไหว
อืม
เนี่ยที่เรากำลังพูดอันที่สองเรื่องรังสีเกิดขึ้นมาแล้วนะสองครั้งนะปุ๊บลมมาปั๊บนะฮะกระจายเลย
อ่า ครับ
อันที่สามก็สึนามิ
ค่ะ
สึนามิ
นะฮะสึนามินี่มันจะเกิดได้ก็ต้องแผ่นดินไหว
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมผมถึงเรียงแผ่นดินไหวก่อนนะฮะอันที่สี่ก็คือ
อืม ไฟป่า
พายุไฟป่า
ไฟป่า
อันที่ห้าก็คือพายุ
ค่ะ
อายุอืม
นะฮะพายุน้ำท่วมนะฮะไอ้พายุน้ำท่วมนี่รอได้เป็นวันนะไฟป่าก็รอได้เป็นวัน
ค่ะ
ไอ้สามอันแรกนี่
เร่งด่วน
นะฮะสึนามินี่
ต้องทันที
เรารู้จุดที่มันจะเกิดนะฮะมีเวลาระหว่างตั้งแต่15ถึง1ชั่วโมงนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นรังสีก็ ปั๊บเดียวนะพอมาด้วยลมแล้วก็เจ้า แผ่นดินไหวนี้นะฮะแผ่นดินไหวเนี่ยหนึ่งวินาทีมันวิ่งได้6กิโลนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ seismic wave เนี่ยนะฮะเพราะนั้นมันถึงใช้เวลา6วินาทีฮะที่มาจากแมนดาเลย์มาถึงกรุงเทพเพราะนั้นก็แปลว่าเราก็ต้องมีเวลา6วินาทีเพราะตำแหน่งแผ่นดินไหวที่จะเกิดนะฮะจะเกิดได้2อันก็คือที่สกายเนี่ยนะฮะไอ้กลุ่ม
โอ้มันไปไกล ค่ะ
ครับ
จุดนี้ก็อีกจุดนึงเขาเรียกอารากันก็อยู่ใกล้ๆกัน
อืมอืม
นะอีกจุดหนึ่งก็อยู่สุมาตราไกลไปอีกนิดนึงอีกจุดก็คือที่เกาะอันดามัน
ใช่ครับ
มีเท่านี้ฮะแผ่นดินไหวไม่มีซอสมาจากไหนมากกว่านี้นะฮะ
คือฟังแบบนี้แปลว่า ระบบ SMS แจ้งเตือนฉุกเฉินบ้านเราคือล้มเหลวใช่ไหมคะ
คืองี้ฮะ เอาอีกนิดนึงนะฮะ
ครับ
ก่อนจะเกิดระบบ SMS เนี่ยยังต้องฝึกเขียน เขียนยังไงที่จะสั้นที่สุด
อืม
ไม่ใช่ทำอย่างทุกวันนี้นะฮะผมดูรายงานอธิบดีคนนั้นคนนี้โอ้แม่เจ้าวัวยังเขียนจดหมาย
อันนี้เยินเยอะไป ค่ะมันต้องกระชับแล้วก็ตรงประเด็น
นะฮะ เขาต้อง ฝึกเขียนนะฮะเขาจึงเรียกว่าบูเลติน
ค่ะ
นะฮะเวลาเขาประกาศเนี่ยเขาเรียกบูเลตินนะฮะ
อ๋อครับ
เข้าบ้านให้ออกจากบ้านก็มีบูเลตินให้ออกจากบ้าน
อืม
ก็บูเลตินนะฮะให้จะมาพูดแสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะ
ครับ
แต่ดิฉันว่านะไอเขียนยาวสั้นเนี่ยมันไม่สำคัญเท่ามันต้องส่งถึงมือประชาชนอย่างทันท่วงทีไหมคุณปลอดประสบ
ครับ ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับแต่นี้ ผมก็ได้ยินท่านนายกพูดนะผมเองเนี่ยก็ช่วยอยู่ทางเทคนิคอะนะห่างๆจะเชื่อว่าต่อไปนี้ก็คงใส่จะต้องมีประชุมอะไรกันบ่อยนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
ก็ไอ cell broadcast เนี่ยนะมันเร็วกว่าเยอะตอนนี้ไอ cell broadcast เนี่ยมันมีตัวอย่าง2อันนะซึ่งเราศึกษาจากเขาแต่ว่าไม่ต้องทำถึงประสิทธิภาพแบบเขานะ
อืมอืม
อันหนึ่งก็คือที่ทางตะวันตกของอเมริกา นะเพราะมันมีเส้น แผ่นดินไหวที่อยู่ติดกับประเทศเขา ญี่ปุ่นมันอยู่บนเส้นแผ่นดินไหวเลยนะบนฟอเลยเพราะฉะนั้นทั้งสองประเทศเนี่ยการพูดอะไรให้จบในเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยต้องเสร็จน้อยกว่า6วินาทีอีกฮะ
อืมครับ
ในขณะของเราเนี่ยนะอย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างพม่าครั้งนี้นะมัน6นาทีนะ
ก่อนจะมาถึงเราอืม
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปถึงนั้นหรอกนะฮะเราไม่ถึงนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าจะพัฒนาได้เร็วขึ้นแล้วก็ถูกลง
อืม ยังติดใจนิดเดียวท่านประสบนิดเดียวขออภัยที่แทรกรวมความแล้วทั้ง5
นะแล้วก็
6ภัยนี่นะควรจะมาที่เดียวมาที่สปช. หรือว่าแยกกันว่าแผ่นดินไหวไปที่โน่นให้
อย่างนี้ถ้าถามใจผมวันนี้นะ
อ่า
ครับผมอยากให้เป็นสปช.เหมือนเดิมนะที่สังกัดสำนักนายก
อ๋อ ทุกภัย
ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
จะต้องมีข้อความจากสปช.
ตอนนั้น ครับตอนนั้นผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกขึ้นกับนายกคนเดียวผมก็ตกลงกับท่านนายกทักษิณว่า
อ๋อ ฮะ
ท่านต้องเชื่อผมนะ ผมประกาศก่อนนะ
อืม
ฮะแล้วก็ค่อยเรียนท่านนะฮะเพราะว่าแผ่นดินไหวกับสึนามิเนี่ยมันมาเร็วสองเนี่ยสมัยนั้นผมขอตั้งสตูดิโอในตึกนะฮะ
ครับครับ อืม
แล้วก็
อืม
ตกลงกับกรมประชาสัมพันธ์นะฮะ ผมปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยนะฮะ จอมืดทั้งประเทศเหมือนปฏิวัติเลย
ครับ
วิทยุก็ไม่มีเลยผมก็ประกาศเปี้ยงเลยนะฮะว่าเกิดแผ่นดินไหว อพยพตอนนั้นนะอพยพคน1 ล้านคนนะฮะปักใต้
เข้าใจเข้าใจครับครับ
ตอนสึนามิครั้งที่สองมาปรากฏว่าปลอดประสบถูกฟ้องนะฮะแต่ว่าศาลก็บอกไม่มีความผิด
อืม สรุปแล้วนี่คือต้องสังคายนาแล้วต้องไปหาคำตอบกันใหม่แต่ว่าที่มาเที่ยวนี้นี่โอ้กว่าจะมานี่กรกฎาคมแล้วไม่รู้จะออกมาแบบไหนนี่ดูแล้วก็ยัง
ใช่ครับ อันนี้มัน
วังเวงไหมครับวังเวงไหมครับ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะหมายถึงผมพูดเดี๋ยวจะไปพันการเมือง
โอเค
คือเสร็จ ก็คุณอนุทินก็อนุมัติไปแล้ว ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แล้วก็บริษัททั้งสองบริษัทนะเขาก็บอกว่าเขาพร้อมแล้ว
ครับ
โอ้ยอะไรมันจะยาวไปถึงกรกฎาทูลหัว
นั่นสิ ช้าไปช้าไปหน่อยนะโอเค
มันต้องทำไปแต่ว่าตอนนี้นะฮะก็ปรับปรุงให้ SMS ที่มีอยู่ให้มันกว้างขวางขึ้นนะกับใช้ระบบราชการนี่แหละฮะจอมืดนี่แหละนะฮะเข้าไปเสริมนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับเนี่ย
อืม อ่า
นักข่าวเนี่ยนะจะต้องเชื่อมต่อกับระบบของมันไม่รู้นะศูนย์เตือนภัยมันได้ขึ้นกับปภ.นะ
พอนี่ที่เลยต้องไปสังคายนาคือพูดตรงๆตอนนี้ผมนี่ก็ยังไม่ได้รับ
นะฮะ
SMS แม้แต่สักข้อความเดียวท่าน
ดิฉันด้วยค่ะมิวด้วยมิวก็ยังไม่ได้รับข้อความอะไรเลยค่ะ
ใช่ไหม ยังใช่ไหม เอาฝากท่านปลัดประสบไปคุยกับท่านนายกอุ๊งอิ๊งแล้วกันอยู่พรรคเดียวกันนะท่านนะ ครับขอบพระคุณนะครับวันนี้นะครับ
ครับครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับก็
คุณปลอดประสบสุรัสวดีค่ะ
ร่วม การแลกเปลี่ยนนะ
น่าตกใจมาก SMS มีมาตั้งแต่ยุคสึนามิตอนคุณปลอดประสบใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยพี่สำราญ
ใช่ คือผมอ่านที่คุณปลอดประสบเขียนแล้วใน Facebook นะคือโอ้โห มันนู่นแหละอุตุรู้ก่อนอุตุต้องแจ้งไปที่ปภ.
ใช่
กรมป้องกัน
กรม
ภัย บรรเทาสาธารณภัย
ค่ะ
แล้วปภ.ก็ต้องไป คีย์ข้อความโอ้โห
ไปคีย์ข้อความยังจะเขียนจดหมาย
แผ่นดินไหวไปกี่รอบแล้ว
ค่ะแล้วนี่ยังไม่รวมต้องไปกสทชกสทชกว่าจะถึงมือประชาชนจนวันนี้
กสทช.ก็ได้ทีละ200,000เลขหมายโอ้โหอะไรกัน
ดิฉันยังไม่ได้ข้อความแจ้งเตือนเลยนะคะแผ่นดินไหวผ่านมา 3-4 วันแล้วเนี่ย
SMS จะมากี่โมง
มากี่โมงไม่รู้เหมือนกันคือ1คุณประสบบอกล้มเหลว
โอเค
2ไอ้ข้อความเหล่านี้ คนประกาศควรจะต้องเป็นสำนัก อะไรนะสปช.
สปช.ในยุคท่านนะแต่สปช.ปัจจุบันไป
สปช.
under อยู่กับปภ.แม่มันก็ยังไงอะ
ค่ะกรกฎาก็ช้าไป
จบ ช้าไป
เร่งหน่อยนะคะรัฐบาลนะคะ
บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้านติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ